สวัสดีตอนเช้าครับผม พาท่านผู้ชมออกมา ชมบรรยากาศตอนเช้าอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็พาออกมาดูลอบกบลอบซิ่งของเฮาคือเก่าครับ ใส่ ว่าใน13หลังประมาณนี้แหละครับ ค่ำครับผมบ่ได้ถ่ายทำให้ดูด้วยนะครับฝนตกดินครับเมื่อวานนี้ ตอนกลางวันก็ตกแห้งครับ บ่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไม้นี่กับไม้ทงหน้าเฮาคือเก่าครับผม ไปดูน้ำกันครับ มือหลังแรกครับผม หลังแรกหลังแรกหลังแรก มีกบหรือเปล่าแถวนี้โอ้ง่าปิ่นออกนะครับพี่น้องนี่ โอ้ ยพี่น้อง เบิ่งครับ ง่าดันง่าออกปิ่นออกเลยครับหลังแรกของเขา กบใหญ่เนี่ยครับผม เดี๋ยวจะมาใส่เอาไม้อยู่ครับแถวนี้ น่าจะเป็นกบใหญ่ครับผม ไปหลังต่อไปครับผม เป็นจังไดหลังนี้ มีกบบ่ มิดสดีครับพี่น้อง โอ้ บ่ถือครับ มุนอยู่แล้วครับผม ลอบของเฮาครับ โอ้หมากัดหมายองครับ ครับพี่น้อง เป็นจักสีเนาะบาดนี้ ไปดูหลังต่อไปครับผมทีมแล้วหลังนี้ หลังนี้พันยั่งครับพี่น้อง โอ้น้ำลงครับเมื่อวานฝนตกมีน้ำครับแถวนี้ ตอนเช้าน้ำลงครับผม ได้ครับหลังนี้ครับพี่น้อง โอ้มีอยู่ครับ3ตัวครับผม3ตัว3แต้มครับผมเนี่ย เอาขออนุญาตเก็บครับ หลังไทยหลังบ่ได้ไทยแน่นะครับผม ฝ่าครับ หลังต่อไปครับผม เป็นได้หลังนี้โอ้ถืออยู่ครับผม ตัวใหญ่ซะด้วย ตัวใหญ่ซะด้วยครับผม2ตัวครับผม นี่ครับ เอามัน แดดออกแล้วครับผม แดดฮ้อนตะเศร้าเลยมื้อนี้ครับพี่น้องว่านฝนตกแห้งครับ ไป รับชมต่อไปครับผม จะหมดแล้วล่ะครับ จะมีตัวมีแต้มให้ได้รับชมอยู่ดอกครับ รอบนี้ก็ได้ เมื่อคืนก็ฝนตกริน น่าจะเบิดคืนครับผม โอ้ นี่ปลาไปหรือยัง น้ำมันแห้งไวนะครับ น้ำขึ้นไวแห้งไวนะครับ หายไปเลยน้ำ อันนี้ก็ตัวหนึ่งมั้งครับนี่ ตัวหนึ่งครับผม เอาถือว่าหมานอยู่ดอกครับมื้อนี้ก็ได้ ไปหลังสุดท้ายแล้วครับบัดนี้ คือบ่หลังนี่ หลังสุดท้ายครับ โอ้ มีอยู่ครับผม หนึ่งตัว โอ้ การยามของเฮาก็เสร็จสิ้นแล้วครับผม ครับ ตัวนี้ก็ตัวงามตัวใหญ่อยู่ครับ 13 หลังครับผม 12 13 หลังนี่แหละครับ มาเอาไปรับประทานครับหลังหนึ่ง โอ้ย มุ่นอุ้ยปุ้ยครับผม แล้วก็หลังแรกของเฮาก็ง่าเปิดครับ สงสัยเป็นกบใหญ่ดันออกได้นะครับ ต้องซ่อมแซมรอบจักหน่อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเหยื่อหาหยังก็ค่อยลุยกันต่อครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อเก่าเด้อครับนี่ เหยื่อเอาไว้ตะโดนแล้วนะครับ ใส่สามรอบแล้วนะครับ แต่เทออกไว้เก็บไว้นะครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปสรุปแต้มกันครับผม ก็มีความหมานอยู่แล้วครับมื้อนี้ หลังละโต สองโต สามโตเนี่ยนะครับ หลังฟ้าวก็มีหลายหลังอยู่ครับ ไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับผม ฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วครับผม เดี๋ยวเอากบออกนำกันครับ กบออกจากรอบนำของเฮาครับผม 12 13 หลังนี่แหละครับพี่น้อง 12 หลังอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าคัน 13 ก็มาเอาไปหลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวออกใส่ถุงเขียวนำกันครับ เดี๋ยวค่อยรับชมผลงานนำกันครับผม เอากบออกแล้วครับ นี่ครับผลงานของเฮาครับพี่น้อง กบจักตัวนี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กบเก้าตัว 10 ตัวครับผม นี่ครับ ผลงานของเฮาครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ถือว่าได้รับชมอยู่เนาะครับ ผลงานก็ได้ หาอยากหากินก็เป็นแนวนี้แหละครับ มื้อหมานมื้อบ่หมานนะครับผม ก็ต้องทำใจไว้นะครับ หากินกับธรรมชาติก็ได้ครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ว่าจะพาไปหาอยากหากินกับธรรมชาติแบบใดอีกนะครับ จะพาไปหากบหรือว่าหาปลาหรือจั่งใดนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คลิปต่อไปครับผม ไป มื้อนี้ก็ปิดคลิปไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับผม สวัสดีครับ